นี่ครับแมงปอโชว์แมน2ครับหนัก300กว่าโลครับ ทางนี้ครับ300กว่าโลครับแมงปอโชว์แมนครับ
อย่าเว้ย
ยกคนละ100 โลนะครับผมนักถ่ายครับ ยิ้มให้กล้องหน่อยครับ นั่นเลยครับสวยมากครับ
โอ้ยยัง
เราจะมาถ่ายวงกันครับ มันทำอะไรกันก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เอาถล่มครับถล่ม
ถือให้
โซโชแมน
ไปโต๊ะเร็วไปยกไอ้โต๊ะอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวเก็บเข้ากล้อง
ผมไม่ไหวแล้วครับมันเหนื่อย
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
เหนื่อยโคตรหนัก
ไม่ได้ถาม อย่าตอบ ต่อไปนะครับคือการไปเก็บกุญแจที่ห้องของวิทย์นะครับ ใครจะยกต่อครับ